โรเบโตคาร์ลอสมาเมืองไทยมาหาเขา
มาหามึงด้วย โอ้อาจารย์สกลเคยเป็นโค้ชผมนะ
จริงปะเนี่ย
จริง
ที่เราพูดไปเรื่อยไปเปื่อยปะกูไม่เชื่อหรอก เอ ไอ ก็มีตอนนี้กูก็รู้ เชื่อเหรอ ที่รักอายเขานะอย่าไปบอกใครเขานะ
คิดว่าพี่ Judy ทำกับข้าวเก่งไหม
อาจจะยังนะครับ
จำแมตช์ไหนมากได้ไหมที่เราทำคะแนนได้สูงนำริ้วที่สุด
สิเกาปะ น้ำห่างเท่าไหร่ หกศูนย์ แมนยูเคยโดนหกศูนย์ไหม ไอ้แมนยูกระหลัวเอ้ยขอโทษขอโทษขอโทษขอโท
เฮ้ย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 บูลลี่ว่ะ
ษ พี่มาได้เล่นนะคะหมอนทองเล็กนิดเดียวค่ะ พี่เตโซโซเอ้ยเฮ้ยไม่ใช่ดิอยู่ที่ไหนฉันอยู่ที่ไหน พี่โช พี่โช พี่โชของน้องน้ำอยู่ไหนอ่ะเคยเห็นพี่โชไหม
ไม่เห็นเลย
ไม่เห็นหรอ
ดังกว่านี้
พี่โช พี่โช สวัสดีค่ะกับรายการเมนูจูดี้ค่ะ อยู่ที่โรงเรียนหมอนทองวิทยาจังหวัดฉะเชิงเทราวันนี้ไม่ได้มาคนเดียวเพราะว่าวันนี้บุกเข้ามาในโรงเรียนหมอนทองวิทยาเพื่อจะมาตามหาหนุ่มๆนักเตะไม่ได้มาคนเดียวค่ะวันนี้มากับพี่เบนสันติราชค่ะ
เมื่อกี้ก็เรียกผิดนะเคยดูจริงป่ะเนี่ยพี่โชนไม่เหรอมีนอนหนูด้วยนะเมื่อกี้พี่โชพี่โชอะไรโชอะไร แต่ว่าน้องน้ำน้องน้ำเปลี่ยนไปนะ
วันนั้นที่เกิดเหตุการณ์ที่สนามศุภแตกอะ
อ่า อืม อ่า
ที่คนดูแบบว่าในไลฟ์อะหนึ่งล้านกว่าคนถูกไหม
หนึ่งล้านหกแสนคน
อยู่ที่กันสองคนที่อยู่ไม่ได้เพราะว่าเป็นลมเพราะเห็นคนเยอะแล้วเป็นลมพี่เบนก็อยู่ด้วยนะครับพี่เบนก็เป็นแบบนักแสดงสังกัดช่อง
หนึ่งล้านหกแสนคน
เจ็ด เอช ดี ของเราด้วยนะครับได้ไปร่วมงานมันด้วยวันนี้ก็เลยมาเป็นพิธีกรร่วมกันในสถานที่โรงเรียน
ครับผม ใช่ คือจริงๆแล้วอ่ะผมได้มีโอกาสเป็นผู้ประกาศข่าวกีฬาแล้วก็ได้มารายงานผลการแข่งขันของน้องๆหมอนทอง
สิ จริงเหรอ
ใช่ตั้งแต่รอบแรกๆเลย
แล้วตัวเองเห็นไหมว่ามันมีโอกาสมีแววว่าจะถึงแบบรอบชิงเลยอะ
ถ้าพูดตรงๆเลยว่าไม่มีถือว่าเป็นเทพนิยายเลยเพราะว่ามัน มันเป็นรายการที่มีโรงเรียนส่งเข้าแข่งขันเนี่ยปีเนี้ยนะ
เท่าไหร่
ห้าร้อยสามทีม
ที่เหลือสองที่สุดท้ายอบจชัยนาทกับไอ้หมอนทองเลยนะ
ใช่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นทีมดังๆโรงเรียนดังๆของของในกรุงเทพแล้วก็ต่าง
อ่ะ ที่รักตัวเต็งก็ต้องจตุรมิตรอ่ะถูกไหมล่ะ
ๆใช่ใช่เพราะว่าแต่ละคนก็จะเป็นดีกรีทีมชาติ
อ่ะพูดกันตรงๆอ่ะ อืม
แล้วก็โรงเรียน Academy ของสโมสรในไทยลีก
นี่เห็นไหมผู้รู้จริงกะทิเข้าใจยังว่าวันนี้ทำไมต้องเป็นพิธีกรคนนี้เพราะว่าเขารู้จริงเขารักฟุตบอลด้วยแต่สิ่งที่พูดวันนี้เนี่ยสิ่งที่มาวันนี้เนี่ยเพื่อตอกย้ำว่ากระแสฟุตบอลเจ็ดคนทำให้มันเกิดการ
ครับ อืม ใช่ อืม อืม
fever ขึ้นมาสิ่งที่เกิดขึ้นนอกจาก
อ่า
story ที่มันเกิดขึ้นว่ารถขนฝันเองเออหรือตัวโค้ชอาจารย์สกลเองหรือตัวเด็กๆเองเงี้ยครับที่ที่เรียกได้ว่าเปิดตัวมาอย่างที่พี่เบนบอกอะว่าถ้าเทียบบอลต่อบอลแล้วก็อาจจะยังนะอาจจะสู้ไม่ได้
อ่า ครับ ครับ อ่า ครับ แจ็คผู้ฆ่ายักษ์ที่ค่อยๆล้มทีมใหญ่
เออ
ในแต่ละรอบมาเรื่อย
วันนี้เราก็ได้มาทำความรู้จักน้องๆเพิ่มเติมให้รู้ในมุมต่างๆนิดหน่อยแล้วก็มาแบบว่าทำให้แฟนๆในรายการเมนูจูดี้เนี่ยหายคิดถึงกัน
ๆใช่
นั่นแหละค่ะก็มาอยู่ที่ Kitchen Outdoor ของเรานะคะวันนี้
อ่ะวันนี้มีสปอนเซอร์
ฉันเออทำไม
อะไรครับ
ช็อกโกมูโชค่ะนี่มีนี้มีห้าสี่ห้ารสจุดขายของเราเนี่ยก็คือสีน้ำเงินเลยรสชาติอะไรที่รัก
โอ้ คือ
white chocolate แล้วก็สีแดง
White Chocolate สีแดงคือ Dark Chocolate
ที่รักชอบอะไรระหว่าง white chocolate dark chocolate แล้วก็เรา
ผมชอบขาวๆครับ
อ่า
White Chocolate
เออเขาชอบสีดำชอบชอบ dark chocolate
ชอบดำๆอ่าเดี๋ยวไป
เออ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ดำคือช็อกโกแลต
ก็ใช่ไง
เธอหมายถึงอะไร
ไม่หมายถึงอะไรเลย
สีน้ำตาลของเราเป็น cookie and cream สีม่วงนี่ก็ชอบเหมือนกันนะครับเป็น
อืม
milk chocolate อ่ะ
อย่างสีเหลือง
mango
เออไม่ใช่
ที่อย่างนี้อย่างนี้สิ
อย่างสีเหลืองอะไรล่ะ
สีเหลืองนี่นะคะ peanut butter พี่จูดี้นะคะวันนี้จะชิมให้ดูนะครับเป็น dark chocolate นะคะเป็นรสโปรดพี่จูดี้นะคะนี่ มีคาราเมลด้วยที่รักนี่
ของผมไว้ครับ อืม อร่อยผมแค่ยังอร่อยยิ่งกว่านี้
กรอบแล้วก็เติมพลังเนาะเป็น energy bar ได้เลยวันนี้เรามาทำกิจกรรมแบบ
อืม อืม
outdoor แบบนี้
อืม
เราต้องการพลังงานใช่ไหมได้เลยครับที่รักตอนที่บอกมีเซอร์ไพรส์เหรอ
แต่ว่าค่อยทำอาหาร
ไม่บอกเหรอ
เราทำอาหารเลี้ยงน้องๆก่อน
งั้นก็เรียกน้องๆมาเลยทั้งนั้นอ่ะ
พร้อมไหม
พร้อมแล้ว
กับข้าวพร้อมไหม
ทุกอย่างพร้อมแล้วให้น้องๆมาช่วยทำช่วยทำช่วยชิม
งั้นเดี๋ยวเราไปพบกับน้องๆจากโรงเรียนหมอนทองวิทยากันเลยครับ
ต้อนรับน้องๆทั้งสามคนนะครับตัวแทนจากโรงเรียนหมอนทองวิทยานะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เป็นตัวแทนจากทีมฟุตบอลโรงเรียนหมอนทองวิทยาถูกไหมเอาแนะนำตัวเองก่อนเร็วลูก
ก็สวัสดีครับวรากรช่างยินดีครับชื่อเล่นชื่อเตครับ
เต
สวัสดีครับผมภูริรันดีครับชื่อเล่นชื่อเสียครับ
สวัสดีครับผมนายเจษฎาลังกาชื่อเล่นชื่อนาวครับ
สวัสดีครับผมจูดี้เจ้าธุรกิจครับชื่อเล่นจูดี้ครับ
ตำแหน่งอะไรครับ
กองกลาง อันนี้แบบไม่ต้องพูดพี่เบนจะต้องรู้
อ่า
เตตำแหน่งอะไร
ปีกซ้ายถูกไหมอ่ะปีกซ้ายปีกขวานี่แหละ
แน่ ซี ซี ซี
กองหลัง นี่อันนี้กองหน้า
นาวกองหน้าเหรอ
ใช่ไหมเนี่ยเห็นไหมล่ะ
อย่าหาว่าคุยนะพี่เบนเนี่ยเป็นอดีตกัปตันทีมมงฟอร์ดนะเว้ยเมื่อสามสิบปีที่แล้วตั้งแต่แกยังไม่เกิดกันเลยอะ
พูดเพื่ออะไร พูดเพื่ออะไรอ่า
และพี่จูดี้คือเล่นกองหลังมาก่อนที่โรงเรียนวัดบางทรายถ้าตอนนั้นนะถ้าฉันได้เข้าประกวดกีฬา เจ็ด เอช ดี นะฉันก็เป็นแชมป์เธอไม่มีสิทธิ์หรอก แล้วเธอว่าอย่างตรงอย่างแม่อย่างเงี้ยเตะบอลเก่งไหม
เก่งครับ
เอ้ยเตะพูดจาดีมากเลยโอเควันนี้รู้ไหมว่าถ่ายรายการอะไรรู้ไหม
อืมไม่รู้
ไม่รู้อะไรเลยเคยทำอาหารมาก่อนปะ
<laughs> ไม่เคยครับ
ไอซีเคย ไอนาวเคย กูก็ไม่เคยเหมือนกัน
เอามากลับบ้าน
ที่รักเคยไหม
ไม่เคย
ไม่ทำกับข้าวเหมือนกันไม่มีใครทำกับข้าวเลยมันก็เป็นเรื่องสบายๆเพราะว่าเมนูจูดี้เนี่ยมาถึงหมอนทองวิทยาแล้วพี่จูดี้จะมาทำเมนูต้มแซ่บเนื้อกินเป็นไหม
กินพอ
กินเนื้อหมดใช่ไหมกินเนื้อใช่ไหม
ได้
ได้ใช่ไหมครับ
กินได้
เนื้อหมดใช่ไหมโอเคต้มแซ่บเนื้อแต่ต้องช่วยพี่นะนิดนึงได้ไหมต้มแซ่บเนื้อของเราเนี่ยต้มน้ำก่อนตอนนี้นี่ต้มน้ำรอแล้วเครื่องต้มยำก็ต้องมีเนื้อเนาะเดี๋ยวเราใส่เนื้อที่หลังแต่ตอนนี้เรามาใส่นี้ก่อนค่ะผักสดจากโลตัสเฟรชนะคะนี่แล้วมีหอมมีกระเทียมด้วยเดี๋ยวเราจะใส่หมดเลยเดี๋ยวนี้หั่นให้ดูนะ
ได้ครับ
แกจะช่วยพี่หั่นปะ อ่ะลองอ่ะเตลองแกทำได้เชื่อแม่ดิหนูเป็นแม่ได้ไหมแม่อายุเท่าไหร่
ประมาณสามเจ็ดครับ
กูเป็นป้าแล้วแหละทั้งนั้นอ่ะที่สามแปดนี่หั่นอย่างนี้เว้ย เอออย่างนี้เออนั่นแหละนั่นแหละ นั่นแหละเออหนาเบานิดนึง นี่อย่างนี้เข้ามา นี่แหละอืมได้หมดแหละมึงมึง คนหล่อทำอะไรก็ได้เออหั่นไปเถอะถ้าแกโดนมีดบาดไปฉันโดนอาจารย์สกลฆ่าแน่ เต้คนจังหวัดอะไรเนี่ย
จันทบุรี
จันทบุรีเหรอ ซีคนที่ไหนลูก ประจวบ
สุรินทร์ครับ
สุรินทร์เหรอคือโรงเรียนหมอนทองวิทยาเนี่ยนักฟุตบอลก็จะมาจากแบบคนที่มีฝีมือจริงๆตั้งแต่ละพื้นที่ถูกไหมฮะ
มาอยู่ที่นี่ได้ยังไงก็มาคัด
ก็มาคัด
ตัว
ใช่
ตัวโรงเรียนเนี่ย
ใช่
อยู่นี่กี่ปีแล้วลูกอยู่โรงเรียนกี่ปีแล้ว
ผมเพิ่งอยู่ได้เจ็ดเดือน
สี่อ่ะ
ปีครึ่ง
ปีครึ่งนาว
ปีครึ่ง
ปีครึ่งเท่ากันเป็นไงลูกอยู่นี่เป็นไงบ้างนาวก่อนว่าไงบ้าง
ก็ดีขึ้นมากครับ
ดีขึ้นมากไหมดีขึ้นด้านไหนบ้างลูก
ด้านความความสนความเกเร
ความเกเรเหรอมันเป็นยังไงมันเกเรขนาดนี้เหรอฮะ
หมายถึงว่าย้ายมาอยู่นี่ก็เริ่มเกเรเลย
ไม่ครับอยู่บ้านก็เกเร
เลิกเกเร
เลิกเกเร
ดีขึ้นเรื่องความซน
เพราะว่าอาจารย์อาจารย์สกลดุใช่ไหมดุไหม
ดูดู
ดุดุแบบดุเลยใช่ไหมเดี๋ยวพี่จูดี้เอานะคะหอมกระเทียมแล้วก็ชุดผักสดนะคะจากโลตัสเฟรชนะคะไปใส่หม้อเลยนะคะ นี่
ชีวิตเป็นไงบ้างครับ
เออ
ตั้งแต่จบ
มาอยู่ที่นี่
การแข่งขัน เจ็ด เอช ดี ไป
ตั้งแต่จบการแข่งขันมาเป็นไงชีวิตเปลี่ยนแปลงไงบ้าง
ก็คนรู้จักมากขึ้น
มีสโมสรมาติดต่อยังครับ
มีครับ
อ่าก็มี
ตัดสินใจไปยังลูก
ก็ตัดสินใจ
แข่งตั้งแต่รอบแรกๆเราเราไม่ได้เป็นทีมวางถูกไหมแมตช์ไหนแบบลุ้นแล้วก็เหนื่อยสุด
แมตช์ไหนยากสุด
อ่าแมตช์ไหนกดดันสุด
ไม่รวมไม่รวมรถไม่รวมนัดชิง
อ่านัดชิงอะกดดัน
นัดชิงมันกดดันอยู่แล้ว
เจอกีฬาโคราชครับ
ที่เตะลูกโทษถูกไหม
ทำไมที่รักรู้วะ
รู้เปล่าว่าเตะลูกโทษกี่ลูก
รู้
กี่ลูก
ยี่สิบสามยี่สิบเอ็ด
ถูกไหม
ยี่สิบยี่สิบป่ะ
มันยี่สิบ
ก็พูดถูก ก็เตะได้ขนาดนั้นนะ
เตะลูกโทษครับ
แล้วถ้าเข้ามาถึงรอบชิงแล้วเป็นไงบ้างคิดแบบว่าคนแบบโหมากันแบบเยอะมาก
ทั้งสามคนต้องเข้าใจก่อนอาจจะไปหลายๆรายการมาแล้วอาจจะรู้หลายๆรายการแล้วแต่ฟังจากมุมมองของคนที่อยู่ในสนามวันนั้นน่ะคือพี่จูดี้วันนั้นรู้สึกว่ามันมืดฟ้ามัวดินน่ะพี่โคตรเข้าใจเลยคนที่เข้าไม่ได้อ่ะพี่จูดี้เดินเข้ามาไม่สามารถที่จะไปซ้ายไปขวาแล้วหาทางไม่เข้าไม่ได้อ่ะพี่หาทางเข้าไม่ได้เพราะอะไรไหมคนมันเยอะมากอ่ะ ซึ่งวันนั้นอ่ะทำทำให้วงการฟุตบอลของเราเนี่ยมันกลับมามีสีสันอีกครั้งพี่เบนเนาะจริงไหม
ใช่ใช่
หนูรู้สึกยังไงบ้างภาพวันนั้นกับความรู้สึกวันนั้น
ก็ตกใจครับก็ไม่เคยเจออะไรแบบนี้
ในเกมเสียสมาธิไหม
ก็มีเสียบ้างเป็นจังหวะบางจังหวะ
ตอนเรานำหนึ่งศูนย์นี้คิดว่ายังไงบ้าง
คิดว่าอยากให้เวลาหมด
เรานำไปเวลาเหลือเหลือเยอะด้วย
แต่ผมดูเขาเจอกับ เทพศิรินทร์ผมแมตช์นั้นกดดันไหมตื่นเต้นไหมเทียบกับโคราชแมตช์ไหนตื่นเต้นกว่า
โคราช
โคราชตื่นเต้นกว่าเพราะมันเป็นลูกโทษถูกไหม
จำแมตช์ไหนมากได้ไหมที่เราทำคะแนนได้สูงนำริ้วที่สุด
สิเกาครับ
นำห่างเท่าไหร่
หกศูนย์
หกศูนย์แมนยูเคยโดนหกศูนย์ไหม
ไอ้คุณบูลลี่นะเนี่ย
แฟนแมนยู
เชียร์อะไรน้องเชียร์แมนยู
เชียร์อะไร
มันมันเสีย
แมนซีค่ะไม่ใช่แมนยูค่ะ
เสียงดังเลยเสียงดัง
แมนซีค่ะแล้วเตะแกเชียร์อะไรแกเชียร์
อันนี้อันนี้ก็ต้องแมนยู
ลิเวอร์พูลค่ะไอ้หนูเชียร์อะไรลูก
เออน่ะ
แมนยูครับ
นี่เป็นไง
ไปเลยแบ่งทีมเลย
ต้องมีเชียร์อะไร
ลิเวอร์พูล
ทำไมถึงเชียร์ลิเวอร์พูล
You will never walk alone เพราะฉันจะเดินคู่กับเธอตลอดชีวิตไง
รู้จักใครบ้าง
โมเมดซาลาเวอร์จิลฟันไดรู้ค่ะรู้ค่ะ
ไปก็รู้ก็รู้ไปดีจะไปต้องทำมัน
เอาแต่ถ้ามาถามทำไมรู้วงการฟุตบอล
เออเอา ถามถาม
อ่ะชอบใครชอบใครที่ที่แมนซีเอ่อไอดอล
ไอดอล
ฟิลโฟเดน
ฟิลโฟเดนอ่าลักษณะคล้ายๆเขา
เออ จริงเหรอ
อ่าตัวเล็กๆคล่องแคล่ว
สูงเท่าไหร่หนูสูงเท่าไหร่ลูก
ร้อยหกสิบแปด
น้องซีสูงเท่าไหร่ลูก
ร้อยแปดสิบห้า
ร้อยแปดสอง
ฟิลโฟเดน
ฟิลโฟเดน
เซีย
ฟานไดครับ
ฟานได
ฟาได ตี ไอ้แมนยูกระหลัวเอ้ยขอโทษขอโทษขอโทษขอโท
เฮ้ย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 บูลลี่ว่ะ
ษชอบใครในแมนยูลูก
เชสโก้
ฮะ
เชสโก้
เหรอ
ไม่รู้ไม่รู้จักไม่รู้จัก
เราจะรู้จักเฉพาะคนเก่งๆ
เฮ้ยนาว เคลียร์เคลียร์สิ
นักกีฬาที่ชื่นชอบใช่ไหมในแต่ละทีมของตัวเองในพรีเมียร์ลีกใช่ไหมแต่นักกีฬาที่เป็นแบบไอดอลของเราเลยตั้งแต่เด็กที่รู้สึกว่าอ่ะอยากเล่นฟุตบอลเพราะคนคนนี้อ่ะใครเริ่มจากพี่เบน
ฟานไดนี่กูเอาใจเอาใจมึงไงนะ
ไม่ใช่ตอนเด็กๆดิมึงอยากเล่นฟุตบอลเพราะใครวันไหนมึงเพิ่งเกิด
ฮะ เดวิดเบคแฮม
ธีรศิลป์แดงดา
พี่มุ้ย
พี่อุ้ม
พี่อุ้มธีรพรบุญมาทันหนู
พี่พี่เจชนาธิป
ชาทิพย์สงกสิน
เพราะว่า
เมสซี่เจเป็นแบบนักฟุตบอลที่ไวแล้วก็เล่นตำแหน่งเดียวกันได้ไหม ตำแหน่งเดียวกันไหมลูก
ใช่ใช่คล้ายๆคล้ายๆ
ตำแหน่งเดียวกันกับพี่เจมึงรู้มึงชอบจริงปะเนี่ย
<laughs> แล้วมึงอะไอดอลที่ชอบให้เล่นฟุตบอลเลย แหมคิดคิดถ่วงเวลาคิด
โกสูงร้อยเก้าสิบสองชื่ออะไรกวินบินได้
คิด ทำอยากให้มึงเล่นฟุตบอล
เอ้ยกวินเด็กกับกูแป๊บนึง
เออ
นี่ค่ะ
ไอดอลมึงทำให้
โรเบโตคาร์ลอสโรเบโตคาร์ลอสมาเมืองไทยมาหาเขา
มาหามึงด้วย โอ้
ไอซีไอ้ดาวไม่เชื่อแล้วไม่เชื่อแล้วกูฟ้องอาจารย์สกลแล้ว
อะ มาถามมึงทำไมโรเบโตคาร์ลอสบินจากบราซิลมาหามึง
โรเบโตคาร์ลอสมาคุยงานกับกูไงมึงไปพูดอย่างนี้น้องไม่เชื่อกูอีกแล้ว
อาจารย์สกลเคยเป็นโค้ชผมนะ
จริงปะเนี่ย
จริง
ที่รับพูดไปเรื่อยไปเปื่อยปะ
เดี๋ยวเปิดให้ดู
อาจารย์สกลเคยอยู่เมืองบอลเหรอ
จำได้มีอยู่
กูไม่เชื่อหรอก เอ ไอ ก็มีตอนนี้กูก็รู้
ไม่
ทุกคนก็มีความฝันว่าอยากเป็นอาชีพว่าแต่ว่าความฝันแรกๆเลยที่อยากที่อยากจะแบบว่าใช้ชีวิตมาเนี่ยถ้าไม่ใช่ฟุตบอลน่ะอยากทำอะไร
ก็ฟุตบอลตลอด
อยากมีอาชีพเป็นนักฟุตบอลตั้งแต่จำความได้เลยเริ่มเล่นฟุตบอลกี่ปี
ตั้งแต่อนุบาลสาม
อนุบาลสามหนูวะลูก
เล่นบอลตั้งแต่เด็กเลยพ่อพาซ้อม
พ่อพาซ้อม
อนุบาล
อนุบาลเหมือนกัน
ก็เล่นบอลตั้งแต่ปสามครับ
ใครเป็นคนพาเล่น
อยากเล่นเองครับ
นี่ต้มเนื้อเราใส่เนื้อไปแล้วนะ
นี่ นี่
พี่เบสได้รูปยังขี้โม้เกิน
นี่ดูดูมาดูมาดูถูกไหมคนนี้ไหมคนนี้ไหมเป็นไง
ไหน โอ๊ยอาจารย์สกลเขาไปยุ่งอะไรกับมึงอะ
นี่เป็นไงล่ะ
เขามาทำอะไรให้
อ่ะถูกไหมถูกไหม
ดูครับ
นี่เป็นไง
อันนี้คือลีกไม่กี่ปีที่แล้วเอง
เป็นไง
ที่เธอไปชนะนั้นมาที่ที่รักยิงสามลูกอะ
มั่วไปหมด มั่วไปหมดอาจารย์สกลเขาเคยอยู่สุรศักดิ์มนตรี
ดุไหมอาจารย์สกลดุดุไหม
ไม่ดูแล้วเตะแบบเตะเล่นเฉยๆก่อนที่คู่ชิงจะเล่น
อ๋อ อ๋อ
อ่า
แต่เมาส์จะสกลหน่อยดิดุแบบไหนซ้อมโหดไหม
ไม่ไม่เท่าไหร่ครับ
วันหนึ่งกี่ชั่วโมง
ถ้าตอนเย็นก็สี่โมงถึง
เริ่มซ้อมบ่ายสี่ถึงกี่โมง
สองทุ่ม
สองทุ่มเลยเหรอ
ฮะ
สี่ชั่วโมง
สี่ชั่วโมงนักฟุตบอลทั้งหมดใน academy กี่คนลูก
เก้าสิบกว่าคน
ตอนเช้าไม่ได้ไม่ได้ซ้อม
เช้าเช้าวิ่งประมาณสี่สิบโล
ตอนเช้าวิ่งอีก
นี่กี่โมงตีห้า
ที่ห้าครึ่งหกโล
หกโลมาปรุงกันนะคะ น้ำปลาเซฟแพ็คนะคะเออน้ำปลาเซฟแพ็คจากแมคโครนะคะแล้วก็มะนาวเลิศเลยล่ะเลิศเลยล่ะเออทิ้งเลยไม่มีใครก็เอาพวกแกไปทำอย่างนี้หรอกนอกจากฉัน
จูดี้
ครับผม
น้องๆเขารับสมัครแม่ครัวมาอยู่ที่นี่นะก็ต้องทำอาหารให้น้องๆเขากินเดี๋ยวชิมฝีมือวันนี้ก่อน
เออว่าอร่อยไหม
ดูว่าติดใจหรือเปล่า
นี่มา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 หนักเนื้อไปด้วยเตะ เปรี้ยวเหรอ นี่นะอายเขานะอย่าไปบอกใครเขานะมาลองชิมใหม่
พูดได้นะพูดได้นะ
อะไรเป็นไง อร่อยแล้ว
อะไรครับโอเคโคตรซิ่งโคตรแซด
เฮ้ย
เฮ้ย
เมนูที่ชื่นชอบที่สุดคืออะไรนาว
ผัดกะเพราอ๋อหมูกรอบครับผมชอบกินก๋วยเตี๋ยว
เราไปกินกัน
เออ
ขำๆ
คิดว่าพี่ Judy ทำกับข้าวเก่งไหม
อาจจะยังนะครับ
อร่อย
แต่คิดว่าพี่ Judy เก่งอะไรมากที่สุดในชีวิต
เออ
น่าจะอันนี้นะครับน่าจะทำกับข้าวเก่ง
พี่ Judy เป็นนักฟุตบอล
ตัวโรงเรียน
ดูด้วยสองเท้ามาแล้วเนี่ย
โรเบโตคาร์ลอสบินมาหา
เอางี้แกมากันสามคนแต่จุดโทษแข่งกันผัดกันเป็นโกผัดกันเป็นตัวเตะกล้าหรือเปล่าใครแพ้โดนโทษอะไร
กินต้มแซ่บไปหมด
ใครชนะได้รางวัลพิเศษจากช็อกโกมูโชดีกว่าโอเคไหม เออมาราชินีแห่งลูกหนังเราสามคนสู้เร็วเราเป็นทีมชะนี เอาที่รักก็หมอนทองกับชะนี
อันนี้หมอนทองชะนี
อ่ะก้านยาวก้านยาวก้านยาวสู้
มามา
เราจะไปเตะกันทั้งทีไหนๆก็ไม่กินต้มแซ่บเนื้อแล้วเรามาเพิ่มพลังก่อนก่อนไหมช็อกโกมูโชมีห้ารสชาติใครชอบ milk chocolate นะ milk chocolate dark chocolate นี่ peanut butter อันดีส่วนที่รักก็เป็น
นี่
white chocolate ไปส่วนเอ่อตั้งใจเป็น cookie and cream ของพี่ที่สีแดง dark chocolate ขาดไปได้เลยไม่งั้นไม่มีแรงเตะบอลนั่นแหละแกะชน เชียร์ ไอเตไม่ชนอยู่คนเดียวเยอะ พร้อมแล้วคุณจะหมดแรงกันเร็วเร็ว น้ำเตะก่อนเป่า
เย่
สามดิมึงเคยเป่าชุบปะเนี่ย
มา เป่าเย็นจบ
เป่าเยงชอบชนะเตะก่อนเรา
เอ้ยเป็นไงเป็นไง
เฮ้ยบอลไม่ใช่มีด
ได้แค่นี้แหละ
ถ้าเตะไม่เข้าจะให้ห้าบาท เฮ้ย เฮ้ยแกวะเนี่ย หนึ่งสอง พี่เป็นมาได้เล่นนะคะหมอนทองเล็กนิดเดียวค่ะ เดี๋ยวเจอก้านยาวค่ะก้านยาวหนึ่งหมอนทองศูนย์นะคะ เสียใจอ่ะพี่เตโซโซเอ้ยเฮ้ยไม่ใช่สิอยู่ที่ไหนให้อยู่ที่ไหนเอาให้ได้นะที่รัก หนึ่งเท่าคนสุดท้ายของจูดี้ เข้านะที่รักต้องเข้านะ
โอ้
สองหนึ่งตอนนี้และคนสุดท้ายของทีมหมอนทองนะคะคือมะนาวถ้ามะนาวยิงเข้าเสมอถ้ามะนาวยิงไม่เข้าแพ้เลยนะคะ ขอดูความรู้สึกยังไงเป็นไงบ้าง
ชิวๆครับ
ตกใจมากเพราะว่าตอนนี้เราโดนนำสองหนึ่งนะ
ไม่ตกใจ
ตกใจหน้าแม่มากกว่าตกใจชุดแม่มากกว่าใช่ไหม
เฮ้ย
ทีมจูดี้ก้านยาวนะคะชนะหมอนทองสองต่อหนึ่งนะคะ คืออยากให้ทุกคนคนดูอย่างเงี้ยมาเห็นเคมีของน้องๆในมุมที่แบบว่าสบายๆรีแลกซ์บ้างเพราะน้องก็รู้อยู่เป็นคนที่พูดน้อยเป็นนักฟุตบอลตื่นมาตีห้าครึ่งต้องมา
อืม อ่า อืม ซ้อมบอล
ซ้อมบอลแล้ว
ตอนเย็นก็ต้องซ้อมบอล
ตอนตอนนี้ก็ต้องซ้อมบอลแล้วนะวันนี้เห็นรอยยิ้มน้อง
ช่วงนี้เป็นไงครับเหนื่อยไหมครับ
ๆถามถามกูหรือถามน้องๆ
ถามน้องสิ
อ๋อถามน้องเป็นไงบ้างลูกช่วงนี้เหนื่อยไหม
ช่วงนี้เหนื่อยไหม
ก็
ก็เหนื่อย
ได้ได้อยู่
ออกงานมันเป็นช่วงจังหวะชีวิตก็เหนื่อยหน่อยแล้วก็ยังซ้อมเหมือนเดิม
เพราะว่าตอนนี้ก็หลายคนก็จับตามองแต่ละคนนี้อยู่มมอะไรมั่ง
มสี่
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 แก มหก
มห้า
มห้าพี่จูดี้ก็ต้องขอบคุณมากๆนะครับวันนี้นะครับที่น้องๆนะสละเวลามารู้ว่าเหนื่อยมาก
อืม
รู้ว่าต้องมีทั้งงานนอกแล้วต้องซ้อมอีกนะครับสร้างความสุขให้กับแฟนๆในรายการเมนูจูดี้นะครับวันนี้ขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของเรานะครับช็อกโกมูโชนะครับทั้งห้ารสชาติของเราเลยนะครับขอบคุณมากๆครับแล้วก็อย่าลืมวันนี้ขอบคุณพิเศษ special เราเลยนะครับกับวีพราวคลินิกนะครับรวมถึงผักสดจากโลตัสเฟรชและก็น้ำปลาเซฟแพ็คครับเทปหน้าอยากให้พี่จูดี้พาใครมาออกเมนูจูดี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์นะครับกด subscribe ช่องด้วยนะวันนี้ขอบคุณนะครับขอบคุณโรงเรียนหมอนทองวิทยานะครับฝากขอบคุณอาจารย์สกลด้วยนะครับแล้วก็สำคัญที่สุดขอบคุณน้องๆทั้งสามท่านนะครับน้องมะนาวน้องซีน้องเตและพิธีกรรับเชิญของเราพี่เบนสติล่าจากช่อง เจ็ด เอช ดี และรวมถึง น้องตั้งใจค่ะ วันนี้แก๊งฮิวหวีฮะอ้าวไม่ใช่เหรอวันนี้พี่จูดี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะยังไม่อยากเลิกเลย